อ๋อเฮียพับก็ไม่
เข้าไปในเมืองไอ้เข้าไปในนู่นแล้ว ไม่ออก เข้าไปบ้านใหญ่อ่ะ
เจอ ไม่เกือบ
มุมคุ้นๆไว้เหรอ อ๋อเรียบร้อยมาห้องไปแล้ว
ตายหนึ่ง
สวย
เฮ้ยต้องช่วยแล้วอ่ะ
เจอตัวมาร์คให้ด้วยด้วย
ตายสอง
สวยดีซ้ำเลยเติมเลย มีที่เดียวปะ
เจอลูกซอง ลูกซองอ่ะ เจอวะ
โอ้ยเฮียตกใจหมด
โอ้โห อยู่ซ้ายมือนี่
ไอ้เหี้ย
อ๋อเป็นไง double shot ไปเลยเฮียเราอยู่ไกลกันจัด
ว่ะ
ข้างในเหรอกี่ตัว
ใช่ตัวเดียว
กอง
น่าจะชุบเพื่อนละ
ลูกซองอ่ะดิไอ้
ลูกกองรัว
เฮียอะไรซุ่มซ่ำซุ่มซ่ำ
ก๊อปหลุด ใช่ปะ
เฮียตรงนี้กูก็ไม่รู้ด้วยประตูอยู่ตรงไหนบ้าง ก๊อฟโดนเผาอีกเฮียเอ้ยก๊อฟมึงตายวะ
ไม่มีใครตาย
กูซวยไปทันมึงก็หลุดพร้อมอีก
ในบ้านเงียบอ่ะ
ขวาก็มีซ้ายก็มีเสียง
ผมไม่ได้ยินเสียงเท้าในบ้านแล้วอะ
ก็คิดว่าน่าจะไม่อยู่แล้วเหมือนกันเพราะมันมีเสียงปืนนอก อุ้ยไอ้เหี้ยตกใจ
เนี่ยผมยิงจากตรงนี้สองตัว
อ๋อเหรอตรงเนี้ยนะ
ใช่แล้วผมอ้อมไป ปีก อยู่แมงมุมมาละ
เชี่ยก๊อปตาย
ติดต่อไม่ได้ เนี่ยผมโดนรูหลังเนี่ยแหละ นั่งหลังหลังคือหันหลังอยู่อะ
อ๋อตรงนี้เมื่อกี้เหรอ <coughs> ผมมาช้าไปว่ะผมว่ามันน่าจะออกไปตั้งแต่ปืนนัดดังที่นู่นแล้วล่ะ มาทำไงได้ชุบก๊อปได้มั้งอะ
ใช่แล้วก็ไปเอาบอส
เอ้ามันก็ตายอยู่นี่
ไม่อีกที่หนึ่ง
อ๋อเหรอ
มันเอาหมดที่กดไป
<coughs> หมดสิ้นคุณไปเหรอ
ใช่
อ๋อเหี้ยรักปืนนี้แล้วแก้แค้น
เจอกูแน่
นู่นนู่นอยู่นู่น อะไรวางอยู่ตรงนั้นวะ
มาฆ่ามาขโมยปืนฆ่า
นี่คืออะไรอะหอกมันเหรอ เอ้า บอสอยู่นู่นนะวิ่งไปนู่นแล้วเนาะใช่ปะ
มันอยู่ตรงแมงมุมครับ
อ๋อ ข้างหน้าเราเลยนี่ ที่หันหน้าไป ปะจัดไป ขวามีปะแล้วเสียงหรอก
ผมแยกเสียงแยก ลุมปะตัวเนี้ย
เฮียข้างบนมีปะวะ ตรงไหนตรงนู้นเหรอ เอาดิไป เฮ้ยสายมีเสียง
เหมือนมัน ใช่มันแยกกันฟาร์มอีกที
อีกานี่อีกานี่ งั้นแยกกันดีเลยดิ ลุมทีละตัว
ต้องลุมตัวเนี้ย
กดแล้วเผากดแล้วเผาเลย แปลกูมีปะวะ ไม่มี
มี
โอเค
เขาบอกมันกลับทางเดิมว่ะเชื่อ
บอสมันเปิดไปสองตัวแล้วนี่
ปะเอาตัวนี้ก่อน
ตัวไหน
เหมือนมันกลับทางเดิมอ่ะเอาตัวสายไฟก่อน
ตัวตรงผมนะ
ใช่
อ๋อนู่นนะ เจอตัวหนึ่งอยู่นู่น ตัวนั้นหนึ่ง ควันระวังซ้ายด้วยนะ
ไม่เห็น
ซ้ายน่าจะมี รีโหลด ไหนวะ สายฟ้าอยู่ตรงนี้ เหี้ยกิ่งเยอะจัด จริงคุณเปล่าอ่ะ
กลับไปลง ฟาร์มก่อน เจ็บหนัก
ไอ้วิ่งนี่ ชิดผมตัวนึงชิดผมตัวนึง อุ้ยไอ้เหี้ยเขาโดนซ้าย เฮ้ยไอ้เหี้ยติดต้นไม้ เลือดกระหยดเอ้ย ลงหน่อยเออ เฮ้ย ฉีด แบบนะเซฟก่อน เหมือนจะวิ่งข้ามไปหานะ ระวังด้วย ดึงให้มันวิ่งตามแล้วก็ดักยิงไปทีละน้อยทีละน้อยก็ได้ เห็นแล้วเห็นแล้วดู ดึงถอยมาก่อนดึงถอยมาก่อน เห็นน้ำกระจายเลย
ผมโดนเลือด
เฮ้ยเหี้ยหัวผม เฉีย
อยู่ผมตัวเดียว
เคของผมสองตัว ยิงถอยยิงถอยไปกัน
ผมไปข้ามไม่ได้
ไม่ต้องมีจังหวะพลาด เห็นแล้วหนึ่งแล้วหนึ่ง
ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
สวย ตรงนี้มีสองตัว ไม่ชัดว่ามุมเหี้ยมาก อย่าเสือกมาใกล้นะมึง เฮ้ยหน้าเหรอ
ใช่
ยิงเวลายิงถ้า mark ได้ mark ให้เลยเด้อ
หน้าผม
โอเค ครับ น่าจะดึงไปช่วยเพื่อนหมด
ตายเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว มันชุบเพื่อน
ไอ้เหี้ยวืด เฮ้ยวืดได้ไงวะ ไอ้เหี้ยงงจัดเลย ไม่น่าวืดเลยเข้าเป้าโคตรตรงไอ้เหี้ยมันโดนเหี้ยอะไรวะ ใช่ไหม
เคยเห็น
เป้าแม่งอย่างตรงไอ้เหี้ยมันอะไรวะผมว่าหัวเลยนะไม่หัวก็ไหล่อกอะ ดันกูแน่เลยวะ สวยดิ เฮ้ย กูว่าปืนมึงไม่ใช่แล้วล่ะ โอ้โหเนี่ยปืนมันปุ๊บไอ้เหี้ย เป้าอย่างตรง กระสุนมึงไปไหนวะ
หมดแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยโอ้โหก๊อปอย่างเร็ว
ค่อยเข้า
กูยิงล้มไปแล้วตัวสุดท้ายอ่ะ ไอ้กระสุนไปไหนไม่รู้
เหมือนระยะไม่ถึงมั้ง
มันต้องถึงที่ผมยิงไกลกว่านี้ไม่ใช่ผมยิงย้อยได้เลยไอ้ คุณเห็นใช่ไหมว่าเป้าแม่งเข้าตัว อะ
ฟิวใช่ไหม
ไอ้แรงเกอร์
กระสุนอะไร
73กระสุนไอ้เจาะเกาะแล้วกระสุนทะลุอะ
เอ็มเจ
ไอ้เหี้ยโอ้โหอย่างเลวกูบอกเลยเมื่อกี้เนี่ย
เจนะ ไม่ใช่
ไอ้ก๊อประยะแค่ประมาณ 80 100 ไม่80
กระสุนมันไม่ถึงศัตรู
100 เมตรเอง แล้วระยะประมาณ 180กูก็ยิงมาแล้ว
คือ ไม่ ปืนเนี้ย กระสุนไม่ถึงตัวช้า
มันช้าก็จริงเมื่อกี้มันคือมันไม่ได้ขยับเลยหลังจากกูยิงไปแล้วมันก็ยังอยู่ตรงนั้นอยู่2
เลยไม่เล่น
วิไอ้เหี้ยมึงถามกูเด่นดิ กูเด่นขำอยู่น่ะ
เหมือนกระสุน
ไอ้เหี้ยเหมือนกระสุนมันคดไปไงแกไม่รู้ โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเสียดายจัดไม่งั้นตัวเมื่อกี้ล้มยังไงก็ล้มนะกระสุนโดนอะ
เป็นมาเป็นในนี้เลย
เลือด
ไอ้เหี้ยกู
เลือดผมไม่พอด้วยไง
เซ็ง ไม่แล้วคุณเด่นกดไปแล้วสองตัวมึงเข้าใจปะแล้วมันมายืนกำลังชุบเพื่อนอ่ะมันก็ยืนหมุนติ้วติ้วติ้วแต่ตัวมันอะอยู่ตรงกลาง แล้วกูอะเลงตรงตรงเลยไอ้เหี้ยขึ้นคอด้วย ยิงมาแล้วโป้งกูก็งงเลยนัดแรกอ่ะไม่โดนไอ้เหี้ยนัดสองโป้งอีกไม่โดนอีก ไอ้เหี้ย มันไม่ได้วิ่งนะมึงถ้ามันวิ่งกูยังพอเข้าใจไอ้เหี้ยกระสุนอาจจะฉันเราจะแลบ โอ้โห ตายตายเจออย่างงี้บ่อยๆกูหลอนหมด